ทางบริษัทที่พี่ทำงานอยู่อะค่ะเขาได้เลิกจ้างพนักงาน พี่ก็ไม่รู้จะหันไปทางไหน อายุก็เยอะ เงินเดือนก็เยอะ ถ้าจะไปหางานประจำใหม่ทำมันคงลำบาก ตั้งใจหาและประมาณ 6 เดือนก็หาไม่ได้นะคะ หมดหนทางก็เลยแบบ อยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างซึ่งเป็นอาชีพของเราเอง โดยที่ไม่มีใครต้องมาเลิกจ้างเราอีกแล้ว เบื่อที่แบบต้องมานั่งลุ้นแต่ละปีว่าเราจะโดนเลิกจ้างไหม เราจะมีงานทำไหม หนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรไหนละลูกอีก2คนอะไรประมาณนี้ค่ะ คือชีวิตมันต้องอยู่ให้ได้อะค่ะ ถึงจะไม่มีเงินเดือน จะมาทำฟาร์มเองเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ พี่ชื่ออารีเพ็งสุดนะคะ ชื่อเล่นว่าเอียค่ะ เป็นเจ้าของฟาร์มเฮเดฟาร์มนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ มันมาจากเกมในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ซึ่งพี่เป็นคนชอบเล่นเกมตัวนี้มากนะคะ ก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นเฮเดฟาร์ม เฮเดฟาร์มเนี่ยเราทำผักหลายอย่างอะค่ะ เป็น เชิงการเกษตร แต่เป็นการเกษตรออร์แกนิกนะคะ ซึ่งเราไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ไม่ใช้ปุ๋ยจากที่เป็นสารเคมีค่ะ เราใช้ธรรมชาติล้วนๆนะคะ จะเป็นขี้วัว ขี้ควาย แล้วก็น้ำ EM ที่เราหมักขึ้นมาเองอะค่ะ น้ำ EM นี่เป็นน้ำหมักอะค่ะ น้ำหมักซึ่งเราใช้หยวกกล้วยที่เรามีอยู่ในฟาร์มของเราอะค่ะ ใช้ไปหมักกับโยเกิร์ต แล้วก็ กากน้ำตาลนะคะ ทำให้เป็นเกิดน้ำขึ้นมา แล้วน้ำ EM ตัวนี้เราจะเอามารดผัก เพื่อที่จะบำรุงให้ผักให้เป็นสารอาหารของผัก แล้วก็ไล่แมลงอะค่ะ ผลิตภัณฑ์บนเฮเดฟาร์มหลักๆเลยจะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ แล้วก็จะเป็น แตงกวา แตงล้าน ถั่วฝักยาว มะเขือ พริกขี้หนูนะคะ ผักบุ้งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่เราจะกำลังทำขึ้นมาใหม่ กำลังปลูกใหม่ก็จะเป็นกวางตุ้ง แล้วก็กำลังพัฒนาเพื่อที่จะปลูกเป็นผักสลัดอะค่ะ แรกเริ่มนี่พี่เป็นมนุษย์เงินเดือนเลยค่ะ ทำงานประจำตั้งแต่เรียนจบปี 2535 ก็จะทำงานประจำกินเงินเดือนมาตลอดนะคะ ทำงานบริษัท จนกระทั่งแบบมาเมื่อ ต้นปีที่แล้วอะค่ะ ถึงจะมาเปลี่ยนเป็นเกษตรกร เริ่มแรกตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ทางบริษัทที่พี่ทำงานอยู่อะค่ะเขาได้เลิกจ้างพนักงานนะคะเลิกจ้างพนักงานกลุ่มหนึ่ง14 คน ทีนี้แบบ พี่ก็ไม่รู้จะหันไปทางไหนอายุก็เยอะเงินเดือนก็เยอะถ้าจะไปหางานประจำใหม่ทำมันคงลำบาก ตั้งใจหาและประมาณ6 เดือนก็หาไม่ได้นะคะหมดหนทางก็เลยแบบ อยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างซึ่งเป็นอาชีพของเราเองโดยที่ไม่มีใครต้องมาเลิกจ้างเราอีกแล้วเบื่อที่แบบต้องมานั่งลุ้นแต่ละปีว่าเราจะโดนเลิกจ้างไหมเราจะมีงานทำไหมก็เลยคิดอยากจะหาแบบเป็นธุรกิจของตัวเองอะค่ะ ก็เลยมาลงที่เฮเดฟาร์มเนี่ยค่ะ ก็เป็นกังวลเหมือนกันแต่เพื่อความอยู่รอด คือชีวิตมันต้องอยู่ให้ได้อะค่ะถึงจะมีไม่มีเงินเดือนจะมาทำฟาร์มเองหรือจะเป็นงานประจำเนี่ยเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ พอมาทำฟาร์มเองเนี่ยมันต้องปรับตัวเยอะมากปรับตัวกับรายได้ที่ลดลงปรับตัวกับเวลาที่จะไม่เหมือนเดิมนะคะปรับตัวกับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เราต้องไปเจออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งแบบผิดกันเลยเปลี่ยนไปเลยชีวิตเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ ตอนแรกแรกเริ่มเลยค่ะต้องปรับตัวเรื่องรายได้ก่อนทำใจให้ยอมรับกับรายได้ที่เราจะได้ก่อนนะคะคือตอนแรกเนี่ยที่พี่ทำงานประจำเนี่ยรายได้เป็นเดือนหนึ่งเป็นแสน ซึ่งก็คนที่มีเงินเดือนเป็นแสนเนี่ยมันก็ต้องสร้างหนี้ไว้เยอะเหมือนกันนะคะหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรไหนจะลูกอีก2 คนอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้พี่ต้องปรับตัวคือต้องอยู่ให้ได้ รายได้รายจ่ายที่เราคิดว่ามันไม่จำเป็นเราก็ต้องลดลง ตัดออกให้หมดแล้วก็มายอมรับรายได้ใหม่ให้ได้ดำรงชีวิตอยู่บนรายได้ใหม่ที่เราได้เนี่ยให้ได้ เงินเก็บก้อนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่นะคะ มันลดลงคือพี่ว่างงานมาเกือบปี6 เดือนผ่านไปแล้วยังหางานใหม่ไม่ได้นะคะพอ เดือนที่7เงินเริ่มเหลือน้อยลูกก็เข้ามหาวิทยาลัยก็เลยต้องคิดว่าเราต้องหาธุรกิจมาทำแล้วล่ะเราจะรองานใหม่ไม่ได้แล้วถ้าเงินก้อนนี้หมดชีวิตเรากับลูกอีก2 คนไม่รู้จะอยู่ยังไงก็เลยได้ คิดขึ้นมาว่าจะต้องทำฟาร์มเห็ดเนี่ยค่ะ น้องชายที่สนิทกันนะคะไม่ใช่น้องชายแท้ๆแต่เป็นน้องเขาเป็นน้องที่แบบนับถือกันแล้วก็รู้จักกันมานานเกือบ20 ปี เขา จะคอยช่วยเหลือเราว่า คอยช่วยเป็นคนช่วยคิดนะคะว่าเราจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตอะไรประมาณนี้แล้วเขาเองเนี่ยเขาศึกษาเรื่องเห็ดมาประมาณ2 ปีเขาเป็นคนไปเรียนมาอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยแบบว่าพี่ลองทำธุรกิจนี้ดีไหมเพราะมองดูในตลาดแล้วมันยังโอเคอยู่นะ พี่ก็เลยเริ่มศึกษาค่ะ เงินก้อนสุดท้ายที่พี่บอกนะคะก้อนนี้ค่ะเรามาลงทุนทำโรงเห็ดก่อน2โรงก็ประมาณ 50,000 บาท แล้วก็เป็นค่าเช่าที่ล่วงหน้าแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟที่เราต้องไปขอมาเองเงี้ยค่ะตรงนี้ลงทุนประมาณ 100,000 ทั้งหมดที่พี่แบบตั้งทุนไว้นะคะคือจะไม่ให้เกินจาก 100,000 ที่ตั้งทุนไว้อะค่ะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแล้วเก็บผลผลิตก่อนและต้องคิดว่า ผักตัวไหนที่จะทำรายได้ให้เราเร็วที่สุดอะค่ะเอาตัวนั้นเข้ามาเสริมก่อนนะคะเพื่อที่ให้เรามีรายได้เข้ามาทุกวัน เริ่มแรกเลยพี่ใช้วิธีส่งให้กับแม่ค้า ที่เขาขายที่เปิดร้านขายแผงผักเล็กๆในหมู่บ้านนะคะสองร้านนะพี่ก็จะใช้วิธีการส่งต้นอ่อนผักบุ้งกับต้นอ่อนทานตะวันไปให้กับแม่ค้าลองดูก่อนว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงนะคะผ่านไป1อาทิตย์ผลตอบรับดี นะพี่ก็เลยขยายไปตลาดหลังบ้านนะคะหลังหมู่บ้านจะมีตลาดนัดอยู่สองตลาดซึ่งเป็นตลาดสดนะคะ พี่ก็จะไปหาแม่ค้าที่เขาขายผัก เพื่อที่จะเอาผักเราไปวางขายค่ะวันแรกเลยที่ได้มาได้เงินมา135 บาท เป็นอะไรที่แบบดีใจมาก <laughs> คือแบบ เราไม่ได้มีรายได้มาเป็นปีนะคะแบบว่างเว้นกันมีรายได้มาเป็นปีควักออกตลอดแต่วันนั้นรับเงินมา135 บาท มีความสุขดีใจเพราะว่ามันเป็นเงินที่แบบ เราใช้ความสามารถของเราเราใช้สิ่งที่เราเรียนรู้เข้ามาแล้วผลตอบแทนมันกลับมาเมื่อก่อน 2,000 3,000 พี่เฉยๆมากแต่เงินจากการขายผักเนี่ย135 บาทเนี่ยเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดสำหรับวันนั้น พี่ก็เลยต้องขยายต่อขยายแม่ค้าต่อปลูกผักเพิ่มเพื่อที่จะแบบว่าให้แบบมีแบบ วอลลุ่มเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่รายได้เพิ่มขึ้นมาค่ะพอวันหลังๆมาก็จะมี300 500 600นะคะจนกระทั่งบางวันถึง 3,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ เพราะพี่จะขยายตลาดไปทางเพื่อนๆที่พี่รู้จัก อย่างเช่นในออฟฟิศแถวสีลมเพราะพี่เคยทำงานออฟฟิศมาใช่ไหมคะแล้วจะมีแบบเครือข่ายเพื่อนเยอะก็จะโทรไปหาเพื่อนแต่ละคนที่อยู่ตามตึกต่างๆเพื่อที่จะขอออเดอร์ผัก พอเพื่อนเพื่อนเพื่อนออเดอร์มาพี่ก็จะขับรถไปส่งผักให้ก็วันหนึ่งประมาณ 3,000 คือพี่ต้องตั้งเป้าว่าต้องให้ได้ 3,000 ไม่งั้นเราจะไม่คุ้มกับค่าน้ำมันค่าทางด่วนที่เราต้องไป แรกๆก็ไม่กล้านะคะแต่ว่าจนกระทั่งเพื่อนๆเขาเริ่มรู้ ว่าเรายังไม่ได้งานทำเขาจะเริ่มโทรเข้ามาถามว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ พี่ก็เลยต้องบอกเพื่อนว่าจะทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนก็แบบ ไม่ได้ดูถูกหรือไม่ได้เหยียดหยามชื่นชมได้ด้วยซ้ำเพื่อนๆทุกคนชื่นชมว่าเฮ้ยเธอทำได้ยังไงแบบเธอเก่งมากอะไรประมาณนี้ค่ะก็แบบประกอบกับ เขาอยากช่วยเรามั้งช่วงแรกๆนะคะก็เลยสั่งผักเข้าไปแต่พอหลังๆเนี่ยคือถ้าเกิดเขาอยากช่วยเนี่ยมันน่าจะช่วงแรกๆแต่พอหลังๆเนี่ยเขาออเดอร์ต่อเนื่องพี่ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่อยากช่วยแล้วล่ะผักเราต้องมีคุณภาพเขาถึงสั่ง พี่มีอยู่2อย่าง คือลูกกับแม่นะคะที่จะต้องแบบพี่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วเป็นตัวผลักดันให้พี่แบบจะต้องแบบไม่หยุดอะค่ะต้องคิดว่าต้องทำอะไร ลูกกำลังเรียนหนังสือ2คนช่วงปีที่แล้วแม่ไม่สบาย พี่เลยต้องหาเงินให้ได้ยังไงก็ต้องคิดให้ได้ต้องแบบเป็นแรงฮึดสู้2คนนี้เป็นกำลังใจให้พี่อยู่ให้พี่แบบ อยู่ได้แล้วก็ต้องอยู่ต่อ